วันนี้เราอยู่ที่ ศรีราชาอเวนิวที่เดิมนะ แต่วันนี้เราได้ห้อง one bed ห้องหนึ่งหนึ่งห้องนอนแหละอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องกัน วันนี้เราจะมาดูพลุปีใหม่ พลุปีใหม่ห้องเรามองเห็นพลุเลยนะ ห้องเราอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มองเห็นพลุเลยบ้าจะพาไปดูห้องกัน วันนี้เลขที่ออก 802 ชั้น 8 นะ คราวที่แล้วเรามาเราได้ชั้น 7อันนี้ชั้น 8เนี่ยเห็นไหมเห็นทะเลไหม จะพาไปดูทะเลกันนี่ห้องอยู่นี่ 802 ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลเกาะลอยเนี่ยเขาจะจุดพลุกันตรงเนี้ย อ่ะ ดูห้องกัน มับก็ให้ นี่ เข้ามาก็ เป็นโต๊ะรับแขกเลยนะ ถ่ายรูปก่อนแป๊บ โต๊ะรับแขกทีวีมันเหมือนบ้านดีอ่ะชอบ เนี่ยเห็นไหม นั่งกินข้าวดูทีวีดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำก็มีอ่างนะตามฉบับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจ๋าเลยที่นี่นะโอเค ของก็ประมาณนี้ นี่แต่ชอบสีข้างมุมนี้มากเลยนะ ขออีกรูปสิ <laughs> อ่ะ ห้องครัวมั่ง ห้องครัวก็ ครบอ่ะ เนี่ยมียันเตาปิ้งขนมปังเลยนุ่น อ่ะไม่ใช่เตาปิ้งนี่ ไมโครเวฟ กาน้ำร้อนนี่ อะไรนี่ไม่ใช่เครื่องเล่นซีดีนะอะไรนะแม่เตาไฟฟ้าใช่ไหม เตาแม่เหล็กอ่ะนี่ที่ดูดควันพร้อม จานชามเดี๋ยวเจ๊จานชาม ช้อนส้อม โอเคตู้นี้ว่างนี่นะซิงล้าง จานนี่ตู้เย็นสองฝา ทำน้ำแข็งได้ มีน้ำให้เปล่า มีน้ำ2 ขวดโอเค อันนี้นะมุมนี้ ดูทีวี นั่งเล่นนี่โต๊ะกินข้าวนี่ห้องนอนนี่นะ หนึ่งห้องนอนนี่มีแอร์ตัวหนึ่งนะข้างนอกมีหนึ่งข้างในอีกหนึ่งอุ๊ย ตาทำอะไรกันเนี่ยคะ
ถึงแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ อ่ะ
ลูกบอกอยากกินของแซ่บ
ได้ดิจัดให้เลยนี่
ๆนี่ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก
เนี่ยเดี๋ยวไปดูวิวก่อน นี่นะเย็นนี้เราก็จะนั่งกินข้าวกัน นั่งกินข้าวกันตรงนี้แล้วเราเปิดหน้าต่างมาเห็นไหม มามันก็จะเห็นทะเล มุมที่เขาจุดพลุกันตรงเกาะลอยนู่นเลย นี่แหละชอบตรงนี้แหละ จองไว้ล่วงหน้าเลยนะเนี่ยที่นี่เอาติดมุ้งลวดนะ <laughs> อ่ะ สวยนะมุมนี้นะกลางคืนนี่สว่างสวยเลยพุ อ่ะโอเค สุดหล่อของเราตื่นแล้วนะครับวินอยากกินอะไรแซ่บๆเหรอลูก ได้เลยเดี๋ยวจัดให้แม่เย็นนี้เป็นแม่ซื้อยำให้นะเย็นนี้นะ
ได้ได้
โอเคป่ะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวรอ แดดร่มลมตกนี่ก่อนเนาะตอนนี้เตรียมน้ำแล้วนะเดี๋ยวเด็กจะแช่น้ำ เมื่อกี้เอาไปซื้ออะไรกันมาแม่เดินก่อนลอยเนาะ ได้ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด มา
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวกินข้าวเนาะ โอเค เดี๋ยวจะออกไปเอาซูชิด้วยซูชิศรีราชาที่เดิม
มีสั่งอะไรมากินทุกที่อ่ะ
ไข่ปลาอะไรวิน
เอาไข่ปลาข้าต้น
ไข่ปลาแซลมอนโอเค เมื่อกี้เราไปซื้อซูชิศรีราชามาใช่ไหมอันนี้โอ้โหเมื่อกี้กินไปครึ่งแล้วนะลืมถ่ายให้ดูอ่ะนี่ นี่นะซูชิเขาร้านนี้เด็ดมากนะซูชิศรีราชา
หมดแล้ว
search ได้เลย ไม่แพงเนาะอร่อยไหมแม่วินอันนี้วินก็กินจะหมดแล้วใช่ไหมอะไรนะ ไข่กบ
ใช่
ไข่แซลมอนเนาะ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้นอนรอดูพลุกันนะเนี่ยพลุก็หน้าต่างก็อยู่ข้างหลังนี่เองจุดกันข้างหลังนี่แหละ แต่ว่า วินจะนอนก่อนหรือว่าจะ
นอนก่อนค่ะ
นั่ง นอนก่อนทั้งตื่นหนึ่งเนาะแล้วค่อยดูพลุเนาะแม่เนาะ
ครับ
โอเคครับ นี่2 ทุ่มกว่าเองไม่ใช่หรอ ทำไมจุดแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวเที่ยงคืนนี่สนั่นกว่านี้แน่นอน
ทำไมเสียงไม่ค่อยชัดหรอวะ
ซูมเลยลูกซูมเลย โอเคเดี๋ยวเที่ยงคืนเจอกันอีกรอบนึงนะ เนี่ยตอนนี้บ้านเรา2 ทุ่มเห็นไหม ซิดนีย์ เขาฉลองปีใหม่แล้วนะ <laughs> เร็วกว่าเรากี่ชั่วโมงแม่อย่างเงี้ย4 ชั่วโมงใช่ไหม โอ้โห วันนี้ดูพลุทั้งวันเลยนี่เกาะลอย เกาะลอยแล้วก็หันมาดูนี่สิคนนี้ นะครับ ดูพลุเมื่อกี้เป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้สนุก
สนุกนะ อ่ะเรารอกันอีก4 ชั่วโมง โอเค <laughs> แม่ลงไปเอาน้ำมาเป็นไงน้ำไม่พอกิน วินเนี่ย วินเปิดมุ้งลวดให้ดูหน่อยสิลูก เปิดมุ้งลวดนะตอนนี้เราปิดแอร์นะเพราะว่าหนาวมากเลย เนี่ยเปิดมุ้งลวดมาเห็นวิวศรีราชาเห็นไหมได้ยินเสียงศรีราชา อ่ะอาวินไม่ต้องออกไปแล้วลูกมาเข้ามาปิดมุ้งลวดได้เดี๋ยวยุงเข้าครับ ตอนนี้3 ทุ่มรออีก3 ชั่วโมง โอเคไหมครับวิน นี้4 ทุ่มกว่าเองนะวินเนาะกินข้าวอิ่มยังหรอ เนาะ โอ้แต่ปีนี้นะขอบอกเลยนะ ศรีราชาอย่างเย็นนะแม่เนาะ เย็นมากอ่ะนี่ ไม่ได้ปิดหน้าต่างนะ ปิดมุ้งลวดเฉยๆแอร์ไม่ได้เปิดด้วย เปิดมุ้งลวดให้ลมเข้าโอ้โหหนาวเนาะแม่เนาะ เนาะหนาวมากเลยปีนี้ศรีราชา ตอนนี้5 ทุ่มนะโอ้เมื่อกี้ดูคอนเสิร์ตที่ไอคอนสยามเพลงเพราะมากเลยแม่นะ อ่ะโอ้วินนอนข้างนอกกันเหรอวันนี้ แม่ครับ นอนตรงนี้กันเหรอเปิดหน้าต่างปิดมุ้งลวดเอาเนาะ หนาวอ่ะวันนี้ศรีราชาหนาวมากเลย20เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแต่หนาว เนาะนี่แอร์ไม่ได้เปิดนะเนี่ยเห็นไหมแอร์ปิดเนี่ย
อืม
เอาแล้วเอาแล้วอีก3 นาทีเด้อเดี๋ยวดูพลุศรีราชากัน ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาวินถ่ายให้ได้นะลูกนะ
ไม่ต้องกลัวเลย
เที่ยงคืนแล้วมาดูพลุกันศรีราชา ไหนอ่ะ
เนี่ยรอบเลย
นี่ตรงนี้ดิ
นู่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ ตรงนู้นก็มี
โอ้ยอันนั้นบางแสน
นี่สวัสดีปีใหม่จ้าพระจันทร์อยู่ไหนล่ะ
สวัสดีปีใหม่กันทุกคน
วู้ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน โอ้
อันนู้นบางแสนนะแถบฝั่งนู้นบางแสนอันนี้ศรีราชา
ไปดูพวกกันนะคะ
ขอบคุณวัน
ถ่ายให้ดูยาวๆเลย
นกเหรอ
โดน
นั่นน่ะบินนั่นน่ะ อะไรอ่ะ
นกมันตกใจ
อ๋อเหรอ
สีม่วงได้ไหม
เออนี่นกวิ่งมาเนี่ย
เขียว สีแดง สีเขียว
อ่ะโอเค
ตรงนู้นฝั่งพัทยาเหรอเบิร์ต
อันนู้นบางแสน
อ๋อเหรอโอ้นึกว่าจุดนะ
นี่ศรีราชาเรามาทุกปีเนาะ
ใช่
โอเค